ว่าสั่นว่าขอบคุณหลายจ้า อ่ะคุณโมเลยบอกว่าเอาน้ำอ่ะไอติมอีกสองอันนะคะขอบคุณขอบคุณคุณโมนะคะ สิขาเป็นลูกนะคะหรือคุณโมเรานี่ค่ะ บ่าวนินคนโก้บ่าวนินคนโก้จ้าสวัสดีจ้า บ่าวนินคนโก้ว่าสั่นว่าสวัสดีแม่มณีว่าสั่นอ่าแม่นอ่ะแม่นแม่นบ่าวนินลงพุงบ่จ้า แม่นคนเดียวกันบ่ บ่าวนินคนโกแม่นบ่าวนินอ่าลงพุงบ่จ้า อ่าสวัสดีครับพี่โมว่าสั่นว่าบ่าวนินคนโกอ่านั่นน่ะอ่าสวัสดีครับพี่บ่าวนินว่าสั่นว่าบ่าวนินว่าคนละคนครับเอาตีโอ้จ้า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  ขอโทษเด้อจ้าขอโทษเด้อ ขอโทษแม่มณีคนสวยโทรหาได้ไหมครับแม่มณีคนสวยอ่ายังบ่จ้ะยังบ่ทันได้โทรบ่ทันได้ลงนะจ้ะเดี๋ยวรอจักแป๊บนะจ้ะอ่าคุณโมนะบอกว่าสวัสดีค่ะบ่าวนินว่าจะหนึ่งกับเลิฟว่าซั่นว่าขอบคุณขอบคุณหลายๆจ้า อ่าขอบคุณหลายๆจ้ายังยังนะคะอย่าเพิ่งโทรมานะคะ แป๊บหนึ่งนะคะบ่าวนินก็ว่าเนิ่นนานว่าเที่ยนึงระวังสันนะจ้าขอบคุณหลายๆจ้าเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดเลิฟนะคะ อ่าคุณหมอว่าเอาไอติมมากินร้อนๆร้อนๆว่าซั่นว่าคุณหมอว่าซั่นคุณหมอบอกว่าเอาหัวใจ Wi-Fi มาอีกสองอันขอบคุณหลายจ้าขอบคุณทุกกำลังใจนะคะอ่าประมาณสามนาทีนะคะแม่มณีก็จะลงจากไลฟ์สดนะคะจะได้ไปหาข้าวหาปลากินก่อนนะคะ อ่า อ่าคุณหมอบอกว่าลิงจริงๆเลยจริงๆไว้สองอันนะจ้า อ่าบ่าวนินบอกว่าคุณสุทธิวิทย์ว่าเชหนึ่งบ่าวนินคนโกนะจ้าคุณสุทธิวิทย์ว่าเชหนึ่งว่าซั่นว่าคุณบ่าวนินคนโกอาสิคะเป็นลูกเลยบอกว่าเอากล้องของขวัญให้อีกสองอันนะคะขอบคุณมากมายค่ะขอบคุณมากมายค่ะขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันจนนาทีสุดท้ายนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณมากมายค่ะ ขอบคุณนะคะวันนี้คุณโก อ่าคุณหมอนะว่า ลิงจริงๆอะไรจริงๆสองอันวันนี้คุณโกบอกว่าคุณสุทธิวิทย์ว่าเทียนหนึ่งว่าสั่นว่าอาสิขาไปลูกเลยบอกว่าอะอย่างเนาะของของขวัญสองอันขอบคุณหลายค่ะคุณหมอค่ะวันนี้คุณโกแล้วบอกว่าอะไรจริงๆอะไรจริงๆสามอันสามตัวว่าสั่นว่าอ่าคุณสนทวิทย์วางลิงคุณสนทวิทย์นะคะอีกประมาณนาทีหนึ่งนะคะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณมากมายนะคะ อ่าสวัสดีครับ บ่าวนินก็จะบ่าวนินคนโก้เนาะจ้ะคุณสุทธิวิทย์ทักทายเนาะจ้ะก็ขอบบุญขอบคุณหลายจ้ะบ่าวนินคนโก้อา YouTube YouTube กับหัวใจพลังบวกว่าซั่นว่าเราฟ้าวมาเราฟ้าวแล่นอย่างเดียว <laughs> โอ๊ยเนาะจ้ะขอบคุณหลายจ้ะขอบคุณทุกกำลังแรงใจเนาะจ้ะบ่าวนินบอกว่าอ่าสิขาเป็นลูกแล้วคุณหมอเลาบอกว่าเอาหัวใจไฟไฟมาอีกสองอันนะคะขอบคุณหลายๆจ้า อาเจ้าไทยน้ำสองแก้วว่าซั่นว่าอาขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณทุกกำลังแรงใจเนาะจ้าที่มาให้กำลังใจแม่มณีในวันนี้นะจ้า อีกนาทีหนึ่งนะจ้าแม่มณีก็สิได้ อำลาพาจากกันแล้วเนาะจ้าขอบคุณหลายจ้าก็บ่ได้รบกวนเพื่อนๆเนาะจ้าขอบคุณหลายเนาะจ้าจ้าก็ขอบคุณขอบคุณทุกกำลังแรงใจเนาะจ้าแม่มณีก็สิได้ขออำลาพาจากจากพี่จากน้องนะจ้าขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะอ่าอย่าเอ่อ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะมีพลังในการทำงานในด้าน YouTube นะคะขอให้ทุกคนมีจิตใจที่มุ่งมั่นในการทำงานนะคะมีความสุขมากๆนะคะให้รวยๆเฮงๆปังๆคุณพระคุ้มครองทุกคนนะคะกราบสวัสดีจ้า อ่ะวันนี้นะวันนี้ว่าสวัสดีครับปุ้มปูจ้าแม่วันนี้ก็สิได้ลาแล้วเด้อจ้าอ่ะคุณสุธีบอกว่าบ๊ายบายว่าซั่นเจ้าไทยน้ำสองแก้วว่าซั่นว่าขอบคุณหลายๆจ้าแล้วก็มึงบอกว่าอ่ะหัวใจไฟฟ้ามาสองอันขอบคุณหลายจ้าแม่วันนี้ก็ขออนุญาตจบไลฟ์แล้วเนาะจ้า อ่ะคุณสุธีบอกว่าบ๊ายบายทุกคนจ้าจ้าจ้าขออนุญาตจบไลฟ์แล้วเนาะจ้าขออนุญาตเนาะจ้ากราบสวัสดีค่ะ